สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ท่านนะครับ วันนี้ช่องเกษตรซอฟต์สวนสวยนะครับ ผมจะมานำเสนอไอ้ สมุนไพรนะครับ สมุนไพรใกล้บ้าน หรือว่าในสวนนะครับ ทุกท่านน่าจะมีนะครับ แต่นี้เป็นสมุนไพรที่เป็น สำหรับ แก้ไข้ แก้ไข้ พวก แล้วก็พวกเกี่ยวกับ เกี่ยวกับโรค พวกตับพวกอะไรนะครับ ก็จะเป็นต้นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อเขาเรียกว่า ต้นใต้ ลูกใต้ใบนะครับ ต้นลูกใต้ใบ ก็คือ ตรงใบตรงใต้ใบมันจะมีลูก เล็กนะครับ นี่นะครับ จะมีลูกเล็กๆเหมือน เหมือนมะยมนะครับ อ่า เหมือนมะยมนะครับ ดูนะลูกเล็ก สรรพคุณมันจะ อ่า ช่วยในการแก้ไข้นะครับ พวกผู้หญิงก็จะแก้ไข้ พวกแก้ไข้ทับฤดู คือเป็น อ่า ประจำเดือน เป็น เรียกว่าไข้ทับ ทับฤดูครับ สามารถแก้ไข้แก้พวก เกี่ยวกับ พวกโรคตับโรคอะไรครับ ฟื้นฟูตับอะไรแบบนี้ ก็ ต้นก็จะเป็น เล็กๆเรียวๆนะครับ สีของต้นก็จะเป็นสีเขียวอ่อนครับ เป็นสีเขียวอ่อนนะครับ สีเขียวอ่อนครับ ก็ การ การถอนไปใช้นะครับ ก็จะเอาทั้งต้นเลยนะครับ ทั้งต้น ต้นรากใบดอกใช้หมดเลยนะครับ เอาไป ต้มล้างให้สะอาด แล้วก็เอาไปต้ม ดื่ม ต้มดื่มต่างน้ำนะครับ เอาน้ำ ต้มดื่มนะครับ ก็จะช่วยในการแก้ไข้ได้นะครับ ไข้พวกกับพวกที่เป็นเกี่ยวกับ โรคตับอะไรก็สามารถแก้ได้นะครับ ฟื้นฟูตับให้นี่ แล้วจะมีอีกต้นหนึ่งนะครับ มันจะคล้ายๆกัน มันจะมีลูกใต้ใบเหมือนกัน แต่ว่าลักษณะสีมันจะต่างกันนะครับ มันจะมี ต้นเดี๋ยวหาก่อนครับ ตัวนี้หรือเปล่า เออ นี่ อ่า เดี๋ยวเราถอนมาเลย นี่ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเรียกว่า หญ้าใต้ใบนะครับ มันจะใช้ไม่ได้นะครับ มันจะใช้ไม่ได้ มันจะลักษณะเหมือนกันเลยนะครับ คล้ายกันเลยเหมือนกันเลยนะครับ แต่มีลูกใต้ใบเหมือนกัน ครับ ลักษณะ แต่สีใบมันจะเข้มกว่านะครับ สีใบมันจะเข้มกว่า และต้นมันจะใหญ่กว่า ลำต้นมันจะแข็งกว่า แต่ตัว ต้นใต้ใบลูกใต้ใบนี้มันจะสีอ่อน และต้นมันจะเรียว เรียวเล็กนะครับ มันจะเรียวเล็กนะครับ นี่นะครับ กับต้นกับหญ้าใต้ใบนะครับ นี่ เหมือนกันเลยนะครับ อย่าสับสนนะครับ เวลาเก็บก็ดูดีๆนะครับ ไปต้มเดี๋ยวมันจะ สรรพคุณมันจะไม่ได้มัน ครับ ครับ เป็นสมุนไพรใกล้บ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ